ปีแรกที่เปิดเดือนแรกเลยผมจำได้มีแค่7 Booking เองครับในช่วงที่ผมเรียนป.เอกจบอะครับช่วงนั้นกระแส startups ในเมืองไทยมันเริ่มบูมแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าอยากทำพวกแอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มอะไรบางอย่างที่มัน Impact กับผู้คนนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ทำแพลตฟอร์มตัวหนึ่งชื่อว่า Let's Swap ครับตัวแพลตฟอร์มตัวนี้มันเปิดโอกาสให้คนที่มีของที่ไม่ได้ใช้แล้วอะครับเอามาแลกกันแทนที่จะเก็บไว้เฉยๆแต่ว่าประเด็นปัญหาคือเราไม่มี business model หรือว่าช่องทางในการสร้างรายได้จากตัวนี้ครับมันทำให้เรารู้ว่าการที่เราอยู่ทางด้านสาย IT ครับเราขาดมุมมองในเรื่องของคนทำธุรกิจ startups มันก็คือการทำธุรกิจตัวหนึ่งมันจำเป็นที่จะต้องสร้างรายได้มันจำเป็นที่จะต้องมีกระแสเงินสดเข้ามาหล่อเลี้ยงครับ สวัสดีครับผมดร.คมคิด ชัชราภรณ์นะครับปัจจุบันก็เป็น CTO หรือประธานเจ้าหน้าที่ดูแลทางด้านเทคโนโลยีให้กับตัว BeNeat ธุรกิจแม่บ้านออนไลน์นะครับรวมไปถึง Co-founder ผู้ร่วมก่อตั้งธุรกิจตัวนี้ครับ การหาแม่บ้านเข้ามาให้บริการภายในที่อยู่อาศัยนะครับจริงๆมันมีอยู่3ประเด็นหลักๆ1ก็คือในเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับอันที่2ก็คือในเรื่องของ skill ครับแล้วก็ในเรื่องของประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของราคาอย่างที่เราทราบกันว่าแม้ว่าลูกค้าอยากจะได้ของดีแต่บางทีการไปจ้างพวกธุรกิจทำความสะอาดที่มีชื่อที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง การที่จะใครสักคนซึ่งเป็นคนแปลกหน้านะครับเดินเข้าไปให้บริการบ้านของคนคนหนึ่งเนี่ยคือเขาต้องการอะไรเขาต้องการได้รับการการันตีหรือการรับรองอะไรสักอย่างเพื่อที่จะ access เข้าไปทำความสะอาดให้นะครับซึ่งในส่วนนี้ BeNeat ก็ provide ให้ในเรื่องของความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการคือคุณมีตัวตนนะคุณผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมคุณผ่านการ training ทักษะทำความสะอาดแล้วคุณจึงจะสามารถเดินเข้าไปให้บริการในบ้านของคุณลูกค้าได้ในตอนนั้นเนี่ยทางผมก็เป็นแอดมินเปิดเพจเกี่ยวกับ Airbnb Host Thailand นะครับ เราจะเจอปัญหาที่ host ไม่สามารถหาแม่บ้านเข้ามาช่วย clean ห้องทุกวันเลยครับทำไมเราไม่คิดค้นบริการหรือว่า service ที่มันสร้างความแน่นอนให้กับผู้ปล่อยเช่าที่พักแม่บ้านที่สามารถเรียกไป clean ห้องไปทำความสะอาดห้องในเวลาที่พวกเขาต้องการได้จุดนี้ครับก็เลยเป็น pain ให้กับตัว host Airbnb ในช่วงแรกๆซึ่งเป็นลูกค้ากลุ่มแรกเลยที่เราเสิร์ฟบริการ on demand cleaning service เนี่ยเข้าไปเพื่อ solve pain point ให้กับลูกค้ากลุ่มนี้ครับ BeNeat ใช้เวลา 1 เดือนจากเชียงใหม่แล้วก็ลอง move มาทดสอบที่กรุงเทพตอนนั้นเนี่ยก็คือเราอยากได้ยอดการจองเพื่อที่จะเอาไปลงแข่งในรายการของ dtac Accelerate นะครับแต่ทีนี้มันมีจุดเปลี่ยนครับตรงที่กรรมการทางด้านของ dtac อะครับเขาบอกว่าตลาด Airbnb Host ของคุณน่ะต่อให้ host ทั้งประเทศอะตลาดของธุรกิจตัวเนี้ยมันก็ยังเล็กมากๆเราก็ต้องเริ่มเบนเข็มไปตลาดของกลุ่มผู้อยู่อาศัยทั่วไปซึ่งขนาดเนี้ยมันใหญ่กว่ากลุ่มปล่อยเช่าที่พักเยอะมากในช่วงที่เกิดสถานการณ์โรคระบาดนะครับจุดที่เราโดนผลกระทบมากที่สุดเลยก็คือฐานลูกค้าที่ปล่อยเช่าที่พักบน Airbnb นั่นแหละครับแต่ว่าพอเราไปแข่ง dtac Accelerate ใช่ไหมครับเราก็ได้คอมเมนต์มาว่ากลุ่มลูกค้าใน part ตัวนี้เนี่ยยังเล็กเกินไปดังนั้นพอเราเริ่มขยายสัดส่วนของลูกค้ามายังลูกค้าบ้านนะครับมันทำให้ในปัจจุบันเนี่ยลูกค้าบ้านจะอยู่ที่ประมาณ 90% ในส่วนของ NIA เนี่ยก็ช่วยเหลือ support ในเรื่องของทั้งเงินทุนแล้วก็ connection ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันทำให้เราซึ่งเป็น startups แน่นอนว่า startups ทุนมีไม่สูงอยู่แล้วแล้วก็เรื่อง connection ค่อนข้างสำคัญมันทำให้เราเปิดโลกว่าเฮ้ยยังมีผู้ประกอบการยังมีตัว startups หลายโครงการที่น่าสนใจที่เข้ามา co กับทางด้าน NIA แล้วก็สามารถได้ทุนไปเพื่อที่จะช่วยในการสตาร์ทตัวโปรเจกต์ช่วงแรกๆที่มันยังอ่อนแออยู่เนี่ยให้มัน strong มากยิ่งขึ้น ในปัจจุบันเนี่ยเราก็โฟกัสไปสู่การเป็น one stop of cleaning industry นะครับซึ่งแน่นอนว่าแพลตฟอร์มในการเรียกใช้แม่บ้านเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ecosystem ของเราที่เราต้องการจะไปถึงในปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มขยายพวก service ต่างๆให้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการ service Big Cleaning การเข้าไปทำความสะอาดในออฟฟิศสำนักงานขนาดใหญ่มากขึ้นบริการกำจัดไรฝุ่นต่างๆนะครับที่เราเสริมเข้ามาทีนี้เราก็ยังมีพวก plan หรือว่าตัวโปรเจกต์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก recruiting โปรแกรมหรือว่าการสรรหาแม่บ้านที่มีฝีมือที่มีทักษะเนี่ยเข้าไปตอบโจทย์กับธุรกิจที่ต้องการแม่บ้านประจำแล้วก็มีพวก training center ก็ step แรกนะครับก็ไประบุว่าที่พักของเราไซส์เท่าไหร่ตัวระบบจะแนะนำอยู่แล้วว่าจะใช้บริการกี่ชั่วโมงนะครับสรุปราคาให้ด้วยแล้วก็เลือกวันและเวลาที่ต้องการให้คุณแม่บ้านไปทำความสะอาด step ที่2ก็คือสามารถเลือกผู้ให้บริการได้โดยดูจากโปรไฟล์ว่าคนไหนที่ว่างณวันเวลาที่เราต้องการ นะครับจากนั้น step สุดท้ายก็จะเป็นการชำระเงินนะครับซึ่งในปัจจุบันก็สามารถชำระได้3ช่องทางก็คือบัตรเครดิตเดบิตนะครับโอนเงินหรือว่าจ่ายทางด้านผมพร้อมเพย์ก็ได้ครับในส่วนของการสมัครงานเข้ามาเป็นผู้ให้บริการภายในแพลตฟอร์มของ BeNeat นะครับก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ BeNeat ได้นะครับก็จะมีตัวลิงก์ที่จะกดไปยังแบบฟอร์มที่ให้สมัครเข้ามาเป็นผู้ให้บริการซึ่งจะต้องไปเข้าคิวก่อนแล้วทางทีม Operation ที่ดูแลทางด้านฝั่งคุณแม่บ้านครับจะติดต่อกลับไป ปีแรกที่เปิดเดือนแรกเลยผมจำได้มีแค่7 Booking เองครับปัจจุบันมันโตมาเป็น 300,000 กว่า Booking แล้วครับใช่ครับแม่บ้านมีประมาณ 4,000 กว่าท่านนะครับที่ Active อยู่ ในช่วงที่ผมเรียนป.เอกจบอะครับช่วงนั้นกระแส startups ในเมืองไทยมันเริ่มบูมแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าอยากทำพวกแอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มอะไรบางอย่างที่มัน Impact กับผู้คนนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ทำแพลตฟอร์มตัวหนึ่งชื่อว่า Let's Swap ครับตัวแพลตฟอร์มตัวนี้มันเปิดโอกาสให้คนที่มีของที่ไม่ได้ใช้แล้วอะครับเอามาแลกกันแทนที่จะเก็บไว้เฉยๆแต่ว่าประเด็นปัญหาคือเราไม่มี business model หรือว่าช่องทางในการสร้างรายได้จากตัวนี้ครับมันทำให้เรารู้ว่าการที่เราอยู่ทางด้านสาย IT ครับเราขาดมุมมองในเรื่องของคนทำธุรกิจ startups มันก็คือการทำธุรกิจตัวหนึ่งมันจำเป็นที่จะต้องสร้างรายได้มันจำเป็นที่จะต้องมีกระแสเงินสดเข้ามาหล่อเลี้ยงครับคือต้องบอกว่าเราควรจะหยิบยก lesson learn หรือว่าบทเรียนจากตัวธุรกิจตัวที่แล้วครับเข้ามาดังนั้นในการเริ่มต้นใหม่เนี่ยแน่นอนว่าเราทำให้เร็ว2ก็คือเรารู้ว่าเราสามารถสร้างรายได้ได้แน่นอนจากตัว solution ตัวนี้ จำเป็นไหมที่จะต้องเริ่มทำธุรกิจ startups ในกรุงเทพผมว่าในช่วงเริ่มต้นนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องกรุงเทพก็ได้อย่างเช่นในตัวของ BeNeat นะครับเราเริ่มต้นที่ต่างจังหวัดก่อนเพราะว่า resource ในต่างจังหวัดเราพร้อมตัวผู้ก่อตั้งเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเวลาการ test อะไรต่างๆเนี่ยต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆมันถูกกว่าดังนั้นอย่าไปจำกัดว่าเฮ้ยเราจะต้องไป test ที่กรุงเทพโอ้หลายคนต้องย้ายไปอยู่กรุงเทพผมว่ามัน cost มันเยอะมากๆในการเริ่มต้นตัวธุรกิจ startups วิธีการที่ดีก็คือเวลาคุณจะเริ่มทำ startups ตัวหนึ่งคุณต้อง specific ไปเลยว่าลูกค้าของคุณคือใคร pain point ของเขาคืออะไร ขนาดของเขาใหญ่เท่าไหร่นะครับมีมากน้อยแค่ไหน แล้วเรา test จากคนกลุ่มเล็กๆก่อนทีนี้พอเรามั่นใจ solution เราสามารถตอบสนองลูกค้ากลุ่มนี้ได้ดีเราค่อยขยับขยาย ออกไปตอบสนองให้ลูกค้ากลุ่มเดียวกันที่อยู่ในเมืองอื่นๆอย่างนี้ก็ได้ครับ